สวัสดีค่ะพี่น้อง เบิ่งดู นี่คือเบิ่งดู อันนี้คือกล่องโฟมนะคะ กล่องโฟมที่ว่ารองด้วยกระดาษทิชชู่นะคะ เสร็จแล้วเฮาจะมีนี่ อะไรแดงๆ อะไรแดงๆ แกะออกมาดูซิ แกะออกมาดู เอ้า แกะออกมาดู มันคืออะไร มันคืออะไร เอ้า มันก็คือไข่หอยนั่นเอง <laughs> นี่คือไข่หอยเชอรี่สีทองพี่น้อง เพิ่นแถมมานะคะ แถมมาประมาณสี่ ห้าห่อแบบนี้แหละค่ะ แต่ละห่อนี่ก็อาจจะมีไข่อยู่ประมาณ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย สองยวง เขาเรียกว่าเป็นยวงหรือเปล่าไม่รู้ อาจจะเป็นสองยวงนี่แหละ อันนี้คือวิธีการที่จะเฮ็ดให้หอยออกมาจากไข่ของเขานะคะ ตัวนี้ก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ 10 กว่ามื้อว่าซั่น ได้ยินค่ะ ได้ยินอันผู้รู้เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะ ว่าประมาณนั้นล่ะ 10 กว่าวันว่าซั่นเด้ เฮาก็ได้แล้ว เฮาก็เอามาวางใส่บนกระดาษทิชชู่ แล้วก็ใส่กับกล่องโฟมไว้นะคะ แล้วก็รอให้เขาเป็นตัวอ่อน ถ้าเขาเป็นตัวอ่อนแล้วก็จะเป็นสีดำๆ เฮาจะค่อยเอาไปลงบ่ออนุบาลต่อไปนะคะ อาหารของหอยน้อยนะคะ หอยที่เราอนุบาลก็จะเป็นพวกอาหารปลาดุก แล้วเฮามาทุบให้มันเป็นน้อยๆ เนาะ ที่แน่ๆ ก็คืออาหารกบ อาหารกุ้งประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง เพราะว่าตัวน้อยๆ อยู่นี่เขายังกัดแทะอิหยังบ่ได้ ก็ได้ให้อาหารแบบฝุ่นๆ โรยๆ เพิ่นว่าเนาะ อันนี้คือการทดลองของเรานะคะ นี่คือการทดลองครั้งแรกของข้อย รอดูต่อไปว่ามันจะเป็นยังไง บ่มีผู้ใดรู้อิหยังมาตั้งแต่เกิดตั้งแต่อันนั้นดอกพี่น้อง ก็ต้องมาเรียนรู้เอาเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเข้มขึ้นมาจักหน่อย เพิ่นว่าตัวนี้อาจจะก่อนหมู่ก็ได้ เพราะว่าแต่ละไข่แต่ละอันนี่ก็สิคนละรุ่นคนละอันเนาะพี่น้องเนาะ โปรดติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อว่ามันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหน ขอบคุณไข่หอยที่แถมมากับตัวหอยด้วยนะคะ ของข้อยก็ได้มาหลายคู่อยู่ เพิ่นก็แถมหอยน้อยหอยนิดมาอยู่ นี่คือความสวยงามของหอยสีชมพูนะ ไข่หอยนี่สีชมพู แต่ว่าตัวหอยจะเป็นเชอรี่สีทองนะคะ เชอรี่สีทองก็จะเหลืองอร่ามสวย เขาบอกว่ามันไม่เหนียวเหมือนเชอรี่นะคะ เสร็จแล้วข้อยก็สิมาตั้งไว้ แล้วก็เอาอันนี้มาคลุมไว้ ข้อยย้านขี้เกียจลงไปกินไข่ของข้อยเนาะ เรียบร้อยแล้ว คอยดูต่อไปนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ